ดั้มยิงหลังสุดเท่ครับ อ๋อ นี่ครับ ก็พวกช่างกำลังเร่งงานอยู่ครับ นี่จะส่งงานกลางดึกเลยฮะ นี่ก็ประมาณสัก 4 ทุ่มแล้วมั้ง เมียน เนี่ยกำลังติดของแต่ง เดินไฟอยู่ นี่ โอ้ บังโคลนติดแล้วฮะ อ๋อ น่าเจียงซีตัวกันนะ
แล้วรู้จูเชื่อมไอ้จูนาจ้ะ
นี่กำลังเชื่อมท่ออยู่นะ นับปลายเวียน
นี่ปลายเวียนมุ
เป็นเชื่อมเลย ปลายมั่ว เป็นเชื่อมปลายเลย
อย่าลัดขั้นตอนนี้นะ ไม่ต้องรีบครับ มีเวลาอีกนาน ผมไปให้เหมือนอุบลเลยพี่
เอ๊ะ เขาโทรมาตามพี่เนี่ย สองรอบแล้ว พี่บอกว่าหลับไปเลยค่ะ
พี่ซื้อบงชาเยอะมันอยากขึ้นลิฟต์นี่คือ แต่เจ๊
เออ ออกแบบหมดเลย
ตามพี่ค่ะ เจ๊เขาเธอไปเที่ยวนะพี่เลิกจ้ะ
เนี่ยปลายท่อครับ เลด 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 ไถเท
ว่าเดินมาเตะมันแต่ตูโดนนะ
ต้องเอาใหญ่ขึ้นเนี่ย
หน่วยเจ้มทอง ยุบที่หน่วยเจ้มทอง
ขนาดทับเด็กผู้หอยมุ่งอยู่แต่ตาม
โล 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 โล
นี่ เจ๊
แดะตัวแจม
อะไรอะไรทุกเองอะไร
ไฟเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้ยไม่ไหวครับฉีดวัคซีนมาง่วงมาก
เอา ไปเชียร์ทางนู้นเลย
เนาะ เชื่อม เนื้อนี่ซื้อไอ้เครื่องดัดท่อมานี่ <laughs> แม่เครื่องเปรไฟฟ้าเครื่องจอ <laughs> แต่ตินโยไซเอาทมอยู่นู่นแต่อนุเวบุญหุ่น
ยกตามยกตามเร็ว แกเอาที คนดี
โอ้เดือดแจม
วันอมกินเอง ก็มุกแมวไปปรำ ไอ้มันดูว่าโอ้ มันโอ้วุ้นเองเนี่ย มา ดาก็เปียเปียไปเนาะวันนั้น
จะลองเปิดยกดำเปิดไอ้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ โอ้ นี่ยิงหลังครับนี่เท่เท่ กอล
เอ๊ะเขาร้องเหมือนเราช้ามาถึง
จอดนี่คือเอเลยเนี่ย นี่อันนี้ต้น ตัวที่มาใส่ตาม
ตอนสุดท้ายพวกมันจะสโลว์
เดี๋ยวเรา
มีใครเรื่องชาติก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เมียน
เอาเมียเลยเอา
ไปลงเป็นโยกนะดิ้งเลย
ช่างทดสอบดูครับ
เอ๊ะใครแต่มุดเถอะโอ้ยเนี่ย ผมบ้านกูไปรถเลยเนี่ย แทนที่ให้ผู้อะไรอยู่บ้านเลย
ก็ที่จริงเขาทำงานทั้งคืนครับเมื่อคืนก็ทดสอบอยู่แล้วนะ แค่ตื่นตอนเช้ามาก็ปรับแต่งพวงมาลัยนิดหน่อยครับ ประมาณจะถอยหลังเดินหน้าให้ดูประมาณตรงหน้าร้านนี้เลยครับ เพราะว่าระบบเซตระบบได้ทุกระบบแล้วครับก็จะ เอาไปอัดน็อตเนี่ย อัดน็อตล้อหลังแล้วก็ส่งลูกค้าครับ ลูกค้า แปลงใหญ่มันสำปะหลังอะส่งไปแล้วคันหนึ่งครับก็ดำเหมือนกัน4 ล้อ ก็กลายเป็นไทเทเนียมอะ นี่ดำยิงหลังสุดเท่ครับ แล้ว โอ้ระบบไฟนี่ต้องกลางคืนแล้วโอ้โห สุดยอดสวยงามเลย เป็นเครื่องตัวเดิมครับ แต่ที155ครับผม โอ้วินล่างประมาณสัก7 นิ้ว
วิ
จะได้พี่
เนี่ยมันก็กิน
โอเคครับก็รอรถลากมาครับก็ นี่ครับ
ว่าราคันเนี่ย
กลุ่มขอบคุณกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลัง ตำบลประทัดบุเลย ก็เรียบร้อยฮะ นี่ไง
เอ็งมือชนะเกิด 46J
กดติดตามเลยฮะ
เอ็งคำไหนปิ้งเบอร์อันนี้ไง เม 4GJ
บ่เคยพงไม้จะได้แต่ละเลี่ยม
ตัวกัดได้กูโจร
นี่ช่วงล่างได้ นี่ ไอ้ตรงแหนบนะก็พอดีแล้ว เปิดบรรทุกไปสัก 4-5 ตันได้อยู่พอดีแหละ
โอ้โหมันยุบไม่ดาวไปกับจอเลย
ไวไวไวมวย ไวพวกไว
ครับก็ฝากกดติดตามเนี่ย
ได้ได้มันเรียน
ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ดู